S คือเงินรวมดอกเบี้ย P คือเงินต้น K คือจำนวนงวดใช่ไหมคะ K คือจำนวนงวดนะ N คืออะไร ปีใช่ไหมคะ N คือปีอ่าเขาบอกว่าในวันที่สิบหนึ่งสิงหา ในวันที่หนึ่งสิงหาเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะปัจจุบันคือตรงนี้นะคะ ปัจจุบันสองปีที่แล้วหนึ่ง สอง หนึ่งสิงหา เมื่อสองปีที่แล้ววิวทำสัญญาเงินกู้จากสถาบันการเงินแห่งหนึ่งซึ่งกำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกหกเดือนแสดงว่าจ่ายกี่ครั้งหนึ่งปีจ่ายกี่ครั้งสองครั้งแสดงว่า K เป็นสองถูกไหมฮะ K เป็นสองนะคะตัว R ของเราคืออัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าน้องจ่ายทุกหกเดือนแสดงว่าปีหนึ่งน้องจ่ายสองครั้งนะคะแสดงว่า R เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ K ของเราคือสอง R คืออัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ R เท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ K คือจ่ายสองครั้งถ้าวิวมีกำหนดชำระหนี้ในอีกหนึ่งปีข้างหน้าปัจจุบันคือดอกจันใช่ไหมคะหนึ่งปีข้างหน้าอีกหนึ่งปีข้างหน้าซึ่งมียอดชำระเงินกู้เงินกู้ไม่ใช่เงินกู้ <laughs> เงินกู้พร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดเป็นเงินเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดเป็นเงิน สองแสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่ บาทอันนี้คือตัว P ใช่ไหมคะตัว S พูดผิดตัว S นะคะอ่าอันนี้คือยอดรวมนะคะคือตัว S ของเรานะคะ สองแสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่ บาทคือยอดรวมทั้งหมดนะคะวิวไม่ได้กู้เงินเพิ่มและไม่มีการชำระก่อนวันครบกำหนดสัญญานี่